มาฟังข้อมูลเจ้าธอร์สายฟ้าหรือเจ้าโตโต้ของเสี่ยเปิ้ลเพชรนำโชคกันครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นลูกเกิดของเสี่ยเปิ้ลเพชรนำโชคเองนะครับได้แบ่งให้กับลูกเหล่าสิงห์สำอางในชัยภูมิไปนะครับ ก็เสี่ยเปิ้ลนะครับไปเห็นชนที่ บ้านขวาวนะครับ วันนั้นชน สี่ร้อยสี่สิบ เค นะครับเลยขอแบ่งกลับเข้ามาคืนต้นเหล่านะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ สถิติสองไฟต์นะครับไฟต์แรกที่บ้านขวาวนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเองนะครับ ชนะมาอันก็หน่อยนะครับ ไฟต์ที่สองไฟต์สุดท้ายนะครับ ที่คอนสวรรค์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม ชนะยกสอง ยกที่สามคู่ต่อสู้ไม่เอาเข้านะครับ หลังแตกหมดนะครับ ยกแรกต่อไป สามสิบต่อหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ แข้งดีมาก เกล็ดสวยนะครับ โงเฮงดีทรงสวย ส่วนสไตล์การชนนะครับ เป็นไก่ครบเครื่องสมบูรณ์แบบนะครับ ลงล่างขึ้นบนไม่ห่วงกันครับก็ที่สำคัญนะครับ แข้งสโลหลังหนักมากแบบ ฉบับ โชคมงคลนะครับ เจ้าตัวนี้เจ้าธอร์สายฟ้าหรือเจ้าโตโต้ของเสี่ยเปิ้ลเพชรนำโชคนั่นเองนะครับ ก็ใครที่เป็น เอฟ ซี เสี่ยเปิ้ลเพชรนำโชคนะครับ ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอน ซึ่งได้ติดคู่กับทางมงคลทรัพย์นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับกำหนดกันที่ สี่ อันความมันอยู่ที่ สองจุดสอง เอ็ม ที่สอยิ่งเจริญนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดชมถ่ายทอดสดอยากดูคลิปเก่าคลิปย้อนหลังขอข้อมูลเพิ่มเติมเอาไปดูเอาไปเป็นแนวทาง เรามีให้ดูทุกคู่ทุกสนามถ่ายทอดสดให้ดูทุกคู่ทุกสนาม และอย่าลืมไปเอาคลิปย้อนหลังในกลุ่มได้เลยนะครับ